เราไม่ต้องไปบังคับให้ใครเหมือนเรา ฟังไว้นะลูก เราไม่ต้องทำให้ใครเหมือนเรา แล้วเราก็คงไม่ได้เหมือนใคร แต่ว่าเราบริหารกรรมของเราอย่าทำให้ใครเจ็บปวดเหมือนกัน เนี่ยเรามีศีลภาวนา เราอย่าทำให้ใครเจ็บปวด ความเหมือนกันก็คือใครอยู่ใกล้เราแล้วมันไม่ถลอกอ่ะ เราไม่ถูๆไถๆจนเขาถลอกอ่ะ เขาก็ไม่เจ็บ เขาก็ปลอดภัย เราก็ปลอดภัย มันก็กลายเป็นที่รัก มันก็เรียกว่ามิตรภาพ เมื่อใดที่เราสามารถรักษามิตรภาพไว้ได้ ถ้าวันหนึ่งเราต้องหายไป วันหนึ่งเราต้องตาย เราจะไม่เสียดายละ เพราะเราได้ทำมันหมดละ เรารักใครเราก็ดีกับคนนั้นอย่างเต็มที่ ถ้าวันหนึ่งเราหายไป เราก็ได้ดีแล้วอย่างเต็มที่ เขาหายไป กุศลที่ยังได้รักแม้สิ่งนั้นตายจากก็ยังมีอยู่ในใจของเรา เพราะฉะนั้นไม่มีใครไม่ตายหรอกลูก ทุกครั้งที่นึกถึงวันเกิดก็ต้องนึกถึงวันตายด้วยแหละ แต่ว่าอยู่กันอย่างไม่ตายทั้งเป็นไว้ แล้วชีวิตของเราก็จะเห็นคุณค่าของมิตรภาพซึ่งมันทำได้ มันไม่ได้หายาก ยิ้มให้กับใครสักคนแล้วมีความสุขที่จะยิ้ม เขาจะมีความสุขหรือไม่ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะไปจัดการเขา ถ้าวันหนึ่งเขาเริ่มยิ้มตอบมา เราต้องขอบคุณเขา ไม่ใช่เอาบุญคุณกับเขา